สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jiraporn Boonsri รหัส 001 สาขาภาษาอังกฤษ วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับวัดพระปฐมเจดีย์นะคะ ซึ่งดิฉันเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะรู้จักว่าวัดพระปฐมเจดีย์นั้นอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ และทุกคนก็น่าจะเคยไป เยี่ยมชมหรือไปเที่ยวมานะคะ เพราะว่าเป็นเจดีย์ที่ใหญ่และสูงที่สุดในประเทศไทยนะคะ และก็จะมีหลายคนนะคะได้ยินมาว่า วัดพระปฐมเจดีย์นะคะ เป็นวัด หรือเจดีย์ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องประเด็นที่ว่า จริงหรือไม่คะที่วัดพระปฐมเจดีย์เป็นเจดีย์ที่เก่าที่สุดในประเทศไทย เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ จากที่ได้เห็นในหลายๆเว็บไซต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ต่างๆ หรือวิกิพีเดียนะคะ ข้อมูลนั้นนะคะก็ไม่ได้ตรงกันมากนักนะคะ เพราะว่าบางเว็บไซต์นะคะเขาก็จะบอกว่า เจดีย์พระปฐมเจดีย์แห่งนี้นะคะ ไม่ได้เก่าที่สุดนะคะ หรืออีกบางเว็บไซต์นะคะเขาก็จะบอกว่า พระปฐมเจดีย์แห่งนี้เป็นเจดีย์ที่เก่าที่สุดในประเทศเลยนะคะ เว็บไซต์จากวิกิพีเดียนะคะ เขาได้บอกว่าพระปฐมเจดีย์หรือเดิมเรียกว่าพระธมเจดีย์มีฐานะเป็นมหาธาตุหลวง ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชวินิจฉัยว่า พระธมเจดีย์องค์นี้อาจเป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นเมื่อราวปีที่ พระสมณทูตในพระเจ้าอโศกมหาราชเดินทางมาเผยแผ่ศาสนายังสุวรรณภูมิก็เป็นได้ เพราะพระเจดีย์เดิมมีลักษณะทรงโอคว่ำหรือทรงมะนาวผ่าซีก แบบเดียวกับพระสถูปสารจี แต่ปรากฏว่ามียอดเป็นแบบปราง ซึ่งพระองค์มีพระราชวินิจฉัยว่าอาจมีเจ้านายองค์ใดองค์หนึ่งมาบูรณะไว้ก็เป็นได้ ซึ่ง ตรงกับความในศิลาจารึกหลักที่2ศิลาจารึกวัดศรีชุม ของพระมหาเถระศรีสัทธา อันได้กล่าวไว้ว่า พระมหาเถระ ศรีสัทธา ท่านทรงได้แวะมาบูรณะพระธมเจดีย์องค์นี้ ก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับเมืองลาด เมื่อคราวที่ท่านเสด็จกลับจากศึกษาศาสนาพุทธในประเทศศรีลังกา ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงพระราชทานนามให้ว่า พระปฐมเจดีย์นั่นเองนะคะ แต่ในเรื่องนี้นะคะ นักประวัติศาสตร์ และนักโบราณคดีบางส่วนนะคะ เขาก็ได้ระบุว่าพระปฐมเจดีย์ไม่ได้เป็นเจดีย์ที่เก่าที่สุดในสุวรรณภูมิ แต่เป็นพระมหาธาตุหลวงในยุคทวารวดีมากกว่านะคะ เนื่องด้วยเหตุผลประกอบหลายประการนะคะ โดยเฉพาะการค้นพบเจดีย์ที่มีอายุเก่าแก่กว่าพระธมเจดีย์และมีหลักฐานลายลักษณ์อักษรที่ระบุว่า พระเจดีย์องค์นี้เดิมขอมเรียกพระธม ซึ่งไม่ว่าจะเป็นชาวขอมจริงๆ หรือชาวรวรัตซึ่งสมัยนั้นเราก็เรียกกันว่าขอม คำว่าโทมสำหรับชาวขอมนั้นแปลว่าใหญ่ ตรงกับคำเมืองว่า หลวง ซึ่งเราเรียกพระนครธมว่าพระนครหลวงด้วยเหตุเดียวกันนะคะ เดี๋ยวทุกคนนะคะลองไปฟังข้อมูลจากที่ดิฉันศึกษามานะคะแล้ว ทุกคนคิดว่ายังไง ทุกคนเม้นบอกด้วยนะคะ เพราะว่าดิฉันเองก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันเก่าจริงหรือไม่นะคะ ค่ะดิฉันนะคะได้นำวัดพระปฐมเจดีย์นะคะ มาเปรียบเทียบกับวัดพระประโทนเจดีย์นะคะ ซึ่งสองวัดนี้นะคะก็อยู่ในละแวกเดียวกันนะคะ ก็คืออยู่ในจังหวัดนครปฐมเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือวัดพระประโทนเจดีย์นะคะ เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยอาณาจักรทวารวดีรุ่งเรือง ทางศิลปวัตถุทางสถาปัตยกรรมนะคะ จากการขุดค้นทางโบราณคดีในบริเวณใกล้เคียงองค์พระประโทนเจดีย์นะคะ ได้พบรูปกวางหมอบศิลาฝังอยู่ในแผ่นดินนะคะ ทางด้านทิศเหนือของวัดอยู่ห่างประมาณ 5 เส้นเศษ ลึกประมาณเมตรเศษนะคะ รวมอยู่กับเจดีย์เก่า และบริเวณนั้นมีอิฐโบราณอยู่เป็นจำนวนมาก กวางหมอบศิลานั้นเป็นศิลปะแบบทราวดีที่ทำในแบบอินเดีย ครั้งสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช เพราะในสมัยพระเจ้าอโศกนี้ยังไม่มีการสร้างพระพุทธรูปขึ้น จึงนิยมสร้างศิลปะวัตถุที่เกี่ยวกับสังเวชนียสถานเป็นส่วนมากนะคะ เช่น รูปกวางหมอบ เสมาธรรมจักรก็เป็นส่วนที่เกี่ยวกับตอนที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมเทศนาเป็นครั้งแรกนะคะ นอกจากนี้ยังมีหลักฐานที่ยืนยันว่า วัดพระประโทนเจดีย์อยู่ควบคู่ความเป็นมาของอาณาจักรทราวดีนะคะ คือได้พบเหรียญเงิน2เหรียญ เส้นผ่าศูนย์กลาง 1.2 และ 1.5 เซนติเมตร ค้นพบที่บ้าน2ตอนนะคะ ปัจจุบันนะคะอยู่ใกล้บ้านหนองบอนงาม หมู่2 ตำบลพระประโทน อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐมนะคะ ซึ่งศาสตราจารย์ยอสเซเดอ่านศิลาจารึกบนเหรียญดังกล่าวว่า บุญของพระราชาแห่งศรีธราวดี สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพกล่าวไว้ในมูลเหตุการสร้างวัด ซึ่งกรมศาสนาพิมพ์ขึ้นไว้ในหนังสือในใบลานตอนหนึ่งได้ทรงเอ่ยถึงวัดพระประโทนเจดีย์ว่า ชั้นเดิมพระพุทธศาสนาคงจะรุ่งเรืองแต่ในบ้านเมืองแล้ว จึงได้แผ่ออกไปที่อื่นโดยลำดับ ด้วยเหตุนี้วัดในครั้งดึกดำบรรพ์ซึ่งยังปรากฏอยู่ จึงมักอยู่ในถิ่นอันเป็นเมืองเก่า และเป็นเมืองอันเคยเป็นราชธานีมาก่อน โดยเฉพาะห่างออกไปจากหาใครไม่ จะยกเป็นอุทาหรณ์ดังเช่นเมืองนครปฐม นอกจากพระปฐมเจดีย์แล้วนะคะ เรายังมีวัดเจดีย์ใหญ่ๆ สร้างไว้อีกหลายแห่งนะคะ แต่พอ จะได้เห็นง่ายๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น วัดพระงาม และวัดพระประโทนเจดีย์ เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ พระองค์ยังได้ทรงสันนิษฐานว่า เหตุแห่งการสร้างวัดอีกไว้ว่า การสร้างวัดตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์มี2ประการ คือ สร้างพระพุทธเจดีย์ถือเป็นหลักของพระพุทธศาสนาในแห่งนั้น สร้างเป็นอนุสาวรีย์เจดีย์เป็นที่บรรจุอัฐิ ของท่านผู้ทรงคุณธรรมในศาสนาอินเดียโบราณอย่างหนึ่ง แต่ก็อุทิศให้เป็นเรือนเจดีย์ที่พระพุทธศาสนาด้วย ค่ะ จากที่ดิฉันนะคะได้นำมาเปรียบเทียบกับวัดพระประโทนเจดีย์นะคะ ดิฉันมีความคิดว่าองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ มีความเก่าจริงนะคะ เนื่องด้วยนะคะสองวัดนี้นะคะ จะอยู่ละแวกเดียวกันนะคะ และก็อยู่ในจังหวัดนครปฐมเช่นเดียวกันนะคะ จากที่ได้ฟังประวัติของวัดพระประโทนมาแล้วนะคะ ดิฉันจึงคิดว่ามันน่าจะเก่านะคะ เพราะว่าวัดพระประโทนเจดีย์นั้นน่ะเป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยอาณาจักรทวารวดีนะคะ เพราะว่ามีหลักฐานว่า มีการขุดค้นทางโบราณคดี พบรูปกวางหมอบศิลาฝังอยู่ในแผ่นดินนะคะ ซึ่งรูปกวางหมอบนั้นนะคะ นิยมสร้างขึ้นใน สมัยทวารวดีนะคะ ก็คือในสมัยพระเจ้าอาโศกมหาราชนั่นเองนะคะ เพราะว่า ในสมัยพระเจ้าอาโศกนั้นก็คือยังไม่มีการสร้างพระพุทธรูปขึ้นนะคะ จึงนิยมสร้างศิลปวัตถุที่เกี่ยวกับสังเวชนียสถานวัตถุนะคะ เป็นส่วนมากก็คือรูปกวางหมอบนะคะ จึงทำให้ดิฉันคิดว่า วัดพระปฐมเจดีย์นี้มันเก่าจริงนะคะ จากที่ทุกคนได้ฟังดิฉันนะคะ แล้วทุกคนคิดว่ามันเก่าจริงหรือไม่นะคะ หากผิดพลาดประการใดนะคะ ดิฉันก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ทุกคนลองหาข้อมูลแล้วก็ลองศึกษาดูนะคะ แล้วก็มาแชร์ความรู้กันนะคะว่า องค์พระปฐมเจดีย์นั้นเก่าจริงหรือไม่นะคะ ถ้าทุกคนมีความรู้หรือมีข้อมูลอะไรมาแลกเปลี่ยนนะคะ ทุกคนสามารถแลกเปลี่ยนได้ตามคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ